คุณเคยคิดไหมว่าลายเซ็นเพียงหนึ่งครั้งอาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล การดาหญิงสาวที่เชื่อใจสามีสุดหัวใจแต่การเซ็นครั้งเดียวทำให้เธอต้องตกนรกหนี้สามล้านที่ไม่รู้ที่มา ความจริงคืออะไรสามีที่เธอรักซ่อนความลับอะไรไว้และใครคือเงามืดที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ถ้าคุณกล้าจงฟังเรื่องนี้จนถึงตอนจบเพราะทุกวินาทีจะยิ่งทำให้คุณไม่กล้ากระพริบตา เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กต่อก้องกังวานในห้องเงียบ แสงแดดยามสายลอดผ่านผ้าม่านเก่าซีดจางจนเห็นฝุ่นลอยวน หญิงสาวชื่อการดากำลังนั่งก้มหน้าอยู่กับซองเอกสารหนาในมือ หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนกลองที่ถูกตีซ้ำไม่หยุด เธอค่อยๆดึงกระดาษออกมาลมหายใจแผ่วร้อนติดขัด ตัวหนังสือเรียงรายเต็มหน้าเอกสารสัญญาเงินกู้มูลค่าสามล้านบาท ข้างล่างมีลายเซ็นของเธอชัดเจนราวกับเพิ่งลงมือเซ็นเมื่อวาน แต่เธอจำไม่ได้เลยว่าเคยเซ็นเอกสารฉบับนี้ กลิ่นกระดาษอับชื้นแทรกเข้าจมูกเธอไอเบาๆความคิดแล่นวุ่นวายทำไมลายเซ็นถึงเป็นของเธอ เธอย้อนนึกไปถึงสามีที่หายตัวออกจากบ้านไปหลายเดือน ทุกภาพจำย้อนกลับมาทั้งรอยยิ้มแปลกๆและคำพูดเลี่ยงๆของเขา มือของเธอสั่นจนเอกสารแทบหล่นลงพื้น เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นอย่างกระทันหัน เธอสะดุ้งเหงื่อเย็นผุดออกเต็มแผ่นหลัง ปลายสายคือเสียงทุ้มของเจ้าหน้าที่ธนาคาร เขาบอกว่ากำหนดชำระหนี้ก้อนใหญ่กำลังจะครบ การดาพยายามอธิบายเสียงสั่นว่าเธอไม่เคยกู้เงิน แต่เจ้าหน้าที่ตอบสั้นๆว่ามีลายเซ็นของเธออยู่ในสัญญา ประโยคที่ได้ยินเหมือนค้อนหนักฟาดกลางอก สายตาของเธอพร่ามัวร่างกายเบาหวิว เธอกวาดตามองไปรอบห้องบ้านที่เคยอบอุ่นตอนนี้เย็นชืด นาฬิกายังคงเดินแต่เหมือนทุกวินาทีทิ่มแทง เธอหยิบเอกสารขึ้นมาอีกครั้งลูบตรงลายเซ็นตัวเอง เส้นหมึกสีน้ำเงินคมชัดเกินกว่าจะปฏิเสธ ร่างกายเธอแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ ในหัวว่าเสียงของสามีคืนสุดท้ายที่เจอกัน เขายื่นปากกามาให้บอกให้เธอช่วยเซ็นรับพัสดุแทน วันนั้นเธอไม่ได้คิดอะไรเลย มือที่เคยไว้ใจกลับนำเธอสู่พันธนาการหนี้สินที่ไม่อาจหลีกหนี ความจริงเริ่มค่อยๆกระจ่างขึ้นในความมืดของความทรงจำ แต่อีกด้านในใจก็ไม่อยากยอมรับว่าเขาทำเช่นนั้น เสียงท้องฟ้าครืนคำรามจากไกลๆ สายลมแรงพัดม่านสะบัดเสียงดังเสียดหู การดากอดเอกสารแน่นเหมือนกลัวมันหายไป ขณะเดียวกันก็กลัวความจริงที่ซ่อนอยู่ในนั้น เธอเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกบ้าน ถนนว่างเปล่าแต่ในเงาสะท้อนกระจก เธอเห็นภาพตัวเองซีดเผือดเหมือนคนไม่เหลือที่ยืน เสียงเจ้าหน้าที่ธนาคารในความทรงจำยังดังก้อง คำว่าหนี้สามล้านติดอยู่ในหัวใจไม่หลุด กานดารู้ว่าชีวิตจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กานดารู้ว่าชีวิตจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงหัวใจของเธอหนักหน่วงเหมือนถูกกดด้วยหินก้อนใหญ่ ห้องทั้งห้องเงียบสงัดแต่ในหูกลับเต็มไปด้วยเสียงก้องรบกวน เธอเดินไปหยิบแก้วน้ำมือสั่นจนเกือบทำแก้วตกแตก น้ำเย็นไหลผ่านคอแต่กลับไม่ดับความร้อนรุ่มในอก สายตาเธอจับจ้องที่เอกสารกู้เงินอีกครั้ง ชื่อของสามีปรากฏอยู่ในทุกหน้า แต่ชื่อของเธอก็แนบชิดอยู่ในฐานะผู้ค้ำประกัน ทุกตัวอักษรคมชัดเหมือนมีดที่กรีดลงกลางหัวใจ กานดาหยุดยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ความคิดพุ่งวนไปมาราวกับสายน้ำเชี่ยว เธอนึกถึงวันที่สามีหายออกจากบ้าน วันนั้นฝนตกหนักเขาออกไปโดยไม่บอกปลายทาง มีเพียงคำพูดกำกวมว่าอีกไม่นานจะกลับมา แต่จากนั้นก็ไม่มีเสียงไม่มีร่องรอยไม่มีการติดต่อใดๆ กานดาเคยพยายามโทรหาแต่โทรศัพท์ถูกตัดสาย เธอเดินเข้าไปในห้องนอนหยิบกล่องไม้ที่เก็บของส่วนตัวของสามี กลิ่นอับเก่าอบอวลขึ้นมา ข้างในมีเพียงเสื้อเชิ้ตขาดขาดเอกสารไม่กี่แผ่นและสมุดโน้ตเล่มเล็ก เธอเปิดสมุดออกหน้าแรกเป็นตัวอักษรหวัดๆเขียนว่านี่ แต่หน้าต่อมากลับเว้นว่ามีเพียงรอยปากกากดลงหนักๆ เหมือนเขาเริ่มเขียนแต่ไม่กล้าบันทึกต่อ มือของกานดาเย็นเฉียบเมื่อพลิกหน้าสุดท้าย มีประโยคสั้นๆว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้อภัยฉันด้วย เธอนั่งลงบนเตียงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังโยกไหว เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างไม่สนใจ เธอหอบหายใจถี่สายตาว่างเปล่าจ้องไปยังเพดาน คำว่าให้อภัยกลับยิ่งทำให้แผลในใจลึกขึ้น เพราะสิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงความว่างเปล่า แต่มันคือหนี้สินก้อนโตที่อาจพรากทุกสิ่งจากเธอ กานดาตัดสินใจโทรกลับไปยังธนาคาร เสียงเจ้าหน้าที่รับสายดังขึ้น เธอถามด้วยเสียงสั่นว่ามีวิธีพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าเธอไม่ใช่ผู้กู้ แต่คำตอบคือเอกสารทั้งหมดมีหลักฐานครบถ้วน ทั้งสำเนาบัตรประชาชนลายเซ็นและพยานเซ็นรับรอง เธอนิ่งไปรู้สึกเหมือนถูกตัดหนทางรอด มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เลือดซึมออกมาแต่เธอไม่รู้สึกเจ็บ ในหัวของเธอมีเพียงความคิดเดียว ทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับคนที่รักและไว้ใจมากที่สุด เธอลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างอีกครั้ง ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งที่ยังเป็นเวลากลางวัน กลุ่มเมฆหนาทึบกดทับบรรยากาศให้หนักอึ้ง สายลมแรงพัดต้นไม้เอ็นลู่เสียงใบไม้เสียดสีกันดังครืน เธอรู้สึกเหมือนโลกภายนอกสะท้อนความวุ่นวายในใจ เธอตัดสินใจออกจากบ้าน ก้าวเท้าลงบนถนนที่เปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความลังเลแต่ก็ถูกผลักด้วยแรงที่มองไม่เห็น เธอมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของเพื่อนสนิท ชื่อของเพื่อนคนนั้นคือสิริพร เมื่อถึงบ้านการดาเล่าเรื่องทั้งหมด สิริพรเบิกตากว้างมือปิดปากด้วยความตกใจ เธอไม่อยากเชื่อว่าสามีของการดาจะทำเช่นนั้น แต่เมื่อเห็นเอกสารตรงหน้าเธอก็เงียบลง สายตาที่มองกลับมาเต็มไปด้วยความเวทนา สิริพรพูดเบาๆว่าบางทีเขาอาจมีเหตุผล แต่คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้การดาสบายใจขึ้นเลย เพราะไม่ว่าเหตุผลคืออะไรสิ่งที่เหลืออยู่คือความจริงที่โหดร้าย หนี้ก้อนโตที่ถูกผูกไว้กับชื่อของเธอ สิริพรแนะนำให้การดาลองหาทนาย อาจมีหนทางต่อสู้หากพิสูจน์ได้ว่าเอกสารถูกปลอมแปลง หัวใจของการดาพองขึ้นเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำว่าปลอมแปลง เธอรีบเก็บเอกสารทั้งหมดใส่กระเป๋า สายตาเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆที่อาจจะยังเหลืออยู่ ค่ำคืนนั้นเธอนอนไม่หลับ เสียงฝนโปรยลงบนหลังคากลายเป็นจังหวะกดดัน เธอนอนตาเบิกกว้างมองเพดานมืดทึบ ทุกความทรงจำกับสามีไหลกลับมา ภาพวันที่เขาพูดเสียงอ่อนโยนภาพวันที่เขาสัญญาว่าจะดูแล ตอนนี้ทุกภาพกลับบิดเบี้ยวกลายเป็นเงามืดทับถม หัวใจของเธอแตกสลายแต่ดวงตากลับแห้งผาก ไม่มีน้ำตาหลงเหลือให้ไหลออกมาอีก รุ่งเช้าการดาเดินทางไปหาทนาย สำนักงานทนายความตั้งอยู่ในตึกเล็กริมถนนใหญ่ บรรยากาศข้างในเงียบสงบกลิ่นกาแฟยอ เธอยื่นเอกสารให้ทนายหนุ่มตรวจสอบ สายตาของเขาจับจ้องทุกตัวอักษร เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าจนหัวใจเธอแทบหยุดเต้น สุดท้ายเขาเงยหน้าขึ้นสายตานิ่งเรียบ เขาพูดเบาๆว่าเอกสารนี้มีจุดที่ผิดปกติ การดาเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ทนายอธิบายว่าลายเซ็นอาจเป็นของเธอจริง แต่เอกสารบางส่วนมีการแก้ไขด้วยปากกาคนละชนิด รวมถึงวันที่ในสัญญามีร่องรอยถูกเปลี่ยนแปลง หัวใจของการดากระตุกความหวังเล็กๆเริ่มก่อตัวขึ้น เธอกัดริมฝีปากแน่นความคิดแล่นไปไกล บางทีสามีของเธออาจไม่ได้ทำทั้งหมดด้วยตัวเอง อาจมีใครบางคนอยู่เบื้องหลัง หรือเขาอาจถูกบังคับให้ทำ แต่ใครกันที่มีเหตุผลจะผลักเธอเข้าสู่หนี้สินมหาศาลเช่นนี้ คำถามวงเวียนอยู่ในหัวไม่มีที่สิ้นสุด และในขณะที่ความจริงเริ่มเผยร่องรอย เสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น หมายเลขที่ไม่คุ้นปรากฏบนหน้าจอ การดากรับเสียงแหบพร่าของชายคนหนึ่งดังมา เขาพูดเพียงสั้นๆว่าอย่าไปยุ่งกับสัญญานั้นถ้าอยากปลอดภัย ก่อนที่สายจะถูกตัดไปอย่างกระทันหัน หัวใจของการดาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เลือดในกายไหลเวียนช้าลงเหมือนถูกหยุดกั้น เธอเงยหน้ามองทนายความกลัวสะท้อนในดวงตา นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องหนี้สินธรรมดาอีกต่อไป มันคือเงามืดที่ลึกและอันตรายยิ่งกว่าที่เธอคาดคิด เสียงลมหายใจของการดาดังก้องในหู โทรศัพท์ที่ถูกวางลงบนโต๊ะยังสั่นสะเทือนในความทรงจำ คำพูดจากชายแปลกหน้าติดอยู่ในใจ อย่าไปยุ่งกับสัญญานั้นถ้าอยากปลอดภัย เธอนั่งนิ่งมือกุมกระดาษเอกสารแน่นจนยับยุยี่ ในอกเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัย ทนายตรงหน้าเธอขมวดคิ้วสายตาคมกริบ เขาเอ่ยเสียงหนักแน่นว่าคุณต้องเลือกแล้วจะยอมแพ้หรือจะเดินหน้าสู้ความจริง การดากัดริมฝีปากเลือดฝาดรสเค็มแทรกในปาก เธอรู้ว่าการถอยคือการยอมรับชะตาที่คนอื่นบังคับ แต่หากก้าวต่ออาจต้องเผชิญความมืดที่ไม่รู้จะเจออะไร หัวใจเธอสั่นไหวแต่ไฟในดวงตากลับเริ่มลุกโชน เธอตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ยากที่สุด เธอจะค้นหาความจริงไม่ว่าต้องแลกด้วยสิ่งใด คืนนั้นการดากลับมาที่บ้าน แสงไฟสลัวในห้องนั่งเล่นทำให้ทุกเงามืดดูน่าหวาดหวั่น เธอนั่งลงเปิดสมุดโน้ตของสามีอีกครั้ง พลิกหาหน้าเว้นว่างที่เต็มไปด้วยรอยปากกาขีด สายตาจับจ้องอยู่นาน ราวกับเสียงกระซิบดังขึ้นในหัว เหมือนเขาพยายามจะบอกอะไรแต่ไม่กล้าเขียนออกมา การดาหลับตาความทรงจำย้อนกลับมาอีกครั้ง คืนที่เขายื่นปากกาให้เธอ บอกว่าเป็นเพียงการเซ็นรับพัสดุ ภาพนั้นจำชัดเสียงนั้นยังสดใสในหัว แต่เธอจำได้แล้ว ตอนนั้นเขาไม่ได้ยื่นกระดาษเปล่า มันเป็นแฟ้มปึกหนาที่เธอไม่เคยเปิดดู ความจริงคือเขาหลอกเธอ ให้เซ็นในสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอตลอดกาล น้ำตาหยดแรกไหลออกมาร้อนเผาบนแก้ม แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงความเสียใจ มันคือความโกรธที่เดือดพล่าน วันรุ่งขึ้นการดาเดินทางไปยังธนาคารอีกครั้ง บรรยากาศข้างในเงียบเย็น เจ้าหน้าที่ที่พบเธอครั้งแรกมองมาด้วยสายตาลำบากใจ เธอวางเอกสารลงตรงหน้า เสียงของเธอมั่นคงแม้จะสั่นเล็กน้อย ฉันต้องการเจอคนที่พาฉันมาเซ็นสัญญาในวันนั้น เจ้าหน้าที่เลิกหลักมองหน้ากันไปมา การดาเอื้อมมือแตะโต๊ะสายตาคมกริบ คุณบอกว่ามีพยานใช่ไหมพาฉันไปเจอเขา เสียงในห้องเงียบงัน เจ้าหน้าที่ถอนหายใจก่อนจะลุกขึ้นพาเธอไปยังห้องประชุมเล็กด้านใน ในห้องนั้นมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งรอ ใบหน้าเข้มดวงตาหลบเลี่ยง เขาคือพยานที่ลงนามรับรองในสัญญา การดามองเขาเขาก้มหน้าลงไม่กล้าสบตา เสียงของเธอหนักแน่นคุณเห็นฉันเซ็นใช่ไหมวันนั้น ชายคนนั้นเงียบมือกำเสื้อแน่น เธอถามซ้ำบอกความจริงเถอะ ในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้นสายตาสั่นไหว เสียงแผ่วเบาหลุดออกมาผมถูกบังคับให้เซ็นรับรอง การดาชะงักหัวใจเต้นแรง ใครเป็นคนบังคับ เขากลืนน้ำลายยากลำบากก่อนตอบสามีของคุณกับอีกคน การดารู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากห้อง โลกหมุนช้าทุกเสียงหายวับ สามีของเธอไม่ได้หายไปเพราะหนีเพียงหนี้สิน แต่เขามีเงามืดอยู่เบื้องหลัง ทนายของการดาเริ่มลงมือสืบค้น เขาพบหลักฐานการโอนเงินหลายรายการ เส้นทางเงินชี้ไปยังบริษัทเล็กที่ไม่มีตัวตนจริง บริษัทบังหน้าที่ใช้สร้างหนี้ขึ้นมาอย่างจงใจ และชื่อผู้มีอำนาจในบริษัทนั้น ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นชื่อของพี่ชายแท้ๆของสามีเธอ การดาเหมือนถูกฟ้าฟาด คนที่เธอเคยเคารพในฐานะญาติผู้ใหญ่ กลับเป็นผู้ควบคุมเกมทั้งหมด สามีของเธออาจเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง และเธอ คือเหยื่อที่ถูกใช้ปิดบัง ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ความจริงถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ สื่อมวลชนรายงานข่าวเรื่องการฉ้อโกง ชื่อของสามีและพี่ชายถูกพาดหัว คดีนี้กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวในวงการธุรกิจท้องถิ่น และชื่อของการดาปรากฏในฐานะผู้เสียหาย วันที่ศาลตัดสิน เธอนั่งอยู่ในห้องพิจารณา แสงไฟส่องกระทบใบหน้าเธอซีดเซียวแต่มั่นคง สามีถูกพาตัวเข้ามาในชุดผู้ต้องขัง เขามองเธอสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนอยากพูดอะไร แต่เธอเพียงหลับตาลงน้ำตาคลอ ทุกอย่างจบแล้ว เธอไม่ต้องการคำแก้ตัวอีกต่อไป หลังการพิจารณา ศาลตัดสินให้สามีและพี่ชายมีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารและฉ้อโกง หนี้สินทั้งหมดถูกเพิกถอน ชื่อของเธอได้รับการล้างมลทิน วันที่การดาเดินออกจากศาล แสงแดดส่องลงมาจากท้องฟ้าที่ปลอดโปร่ง สายลมอ่อนพัดผมเธอปลิวเบาๆครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เธอหายใจเต็มปอด ความเจ็บปวดยังอยู่ แต่โซ่ตรวนที่กดทับถูกปลดออกแล้ว คืนนั้นเธอกลับบ้าน บ้านหลังเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่น เธอนั่งลงที่โต๊ะไม้เก่ามองออกไปยังสวนที่เงียบสงบ แสงจันทร์อาบทาบสนามหญ้า เสียงจักจั่นร้องจากมุมมืด เธอวางเอกสารทั้งหมดลงในกล่อง ปิดฝากล่องแน่นหนา นี่คือบทเรียนที่ไม่อาจลบเลือน แต่เธอจะไม่ให้มันกลืนกินอนาคตของเธอ การดาเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงดาวพร่างพรายกระพริบส่อง เธอกระซิบกับตัวเองเบาๆฉันจะเริ่มต้นใหม่ น้ำเสียงมั่นคง เต็มไปด้วยพลังของคนที่ผ่านนรกมาแล้ว แม้จะเจ็บปวด แม้จะสูญเสีย แต่เธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เธอคือผู้รอดที่ก้าวข้ามเงามืดด้วยหัวใจเข้มแข็ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของเธอ